ใครมีน้องหมา น้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ห้ามพลาดเลย เพราะพี่เบนเนทจะมาเปิดเผยว่าทำไมสัตว์เลี้ยงถึงสามารถเยียวยาความสุขให้เราได้ ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วรับสบู่ไปใช้ฟรีได้เลยครับ คนที่มีสัตว์เลี้ยงจะรู้ดีว่าเวลาที่เครียดเหนื่อยล้า การได้มองตากอดหรือสัมผัสกัน ก็สามารถสร้างพลังงานบวก และเพิ่มบรรยากาศแห่งความสุขได้ เป็นเพราะอะไรมาดูกัน อย่างแรกเลย การกอดสัตว์เลี้ยงเป็นการส่งถ่ายพลังงานเชิงบวกทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน และเอนโดรฟินออกมาทำให้รู้สึกอบอุ่น สบายใจ นอกจากจะทำให้สัตว์เลี้ยงรู้สึกดีได้แล้วสำหรับเจ้าของยังช่วยบรรเทาความเครียดได้ดีอีกด้วย และมีข้อมูลวิจัยระบุว่า การใช้เวลาเล่นกับลูกสุนัขหรือลูกแมวเพียง 15 นาที จะทำให้สุขภาพคนเลี้ยงดีขึ้นทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคมและอารมณ์ อาจเป็นเพราะความน่ารักของสัตว์เลี้ยงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนี้การกอดลูกแมวเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ถึง 40% โรคหลอดเลือดสมอง 30% รวมไปถึงผู้ป่วยโรคหัวใจหลายราย ต่างมีระบบการทำงานของหัวใจที่ดีขึ้น เมื่อนำสัตว์เลี้ยงมาช่วยบำบัด สัตว์เลี้ยงทุกตัว นอกจากเป็นเพื่อนคู่ใจแล้ว เขายังสามารถเป็นพลังงานด้านบวกให้เจ้าของอย่างเราได้ เพราะฉะนั้นการจะเลี้ยงสัตว์สักตัว ต้องมุ่งมั่นและทุ่มเท และเราจะได้ความรักที่จริงใจกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ ว่าแล้วพี่เบนเนทต้องขอตัว กลับไปเติมแมวเพิ่มพลังบวกที่บ้านบ้างดีกว่าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ